มีการเปิดเป็นไงครับการเปิดจอไหมโอ้เจ๊แจ๊
โอ้โหแน่นอนการเปิดอ่ะจึงปืนเลยครับ
หนาตืบอ่ะ
การเปิดทำไมเสียดำเลยครับ
เดี๋ยวไม่เห็นนะเดี๋ยวไม่เห็นนะช็อตนี้ครับ
จึงปืนจึงปืน
มันไม่สีมันไม่สีเสมอไม่ได้ตัวเนี่ย
มันมีสีในเบิ้ลดำนี่เด้
น้อย
ตายเกียนแล้วครับตายเกียนแล้วครับ
กับเบิ้ลดำนี่ไงครับ
เบิ้ลดำซ้าย
มือมันไม่สี
ป้ายแล้วครับ
แดงไม่ลงครับ
โอ้ยต้องเบิ้ลขักเบิ้ลแน่
แดงไม่ลงครับเบิ้ลดำได้ไงแดงไม่ลง
เนี่ย เขาจะเอาอะไรที่นั่นดำมันจะอะไรมึง
ว่าบ่มีสีเนาะก็บ่เอาตัว
สีพวกนี้นะแล้วเอาสีพวกนี้ ดำแล้วสีแล้ว สีไม่มีใช่ไหมเรา
โอ้โห
โอ้ยเกิน
เอา
โอ้โหจอทีวีแทงแม่นจังเลยจอทีวีนั่น
เฮ้ยดำเลยเนาะโอ้เจ็บแทงข้อคอ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัก
เลยดูเนี่ย
คนอย่างก็มามากล่องครับแท้
ให้ดู
สนุกได้ใจ
อันนู้นเออ
ครับถึงรวยป่ะนะ
เออไม่ถึงจริงเลย
อ่อนอ่อนอ่อนเนี่ย
อ่อนเนี่ยแท่งลูกนี่
อ๋อเป็นโชคโชคไล่มึงโชคไล่แล้วมึงกลางยิงปึงมึงอ่ะ
โอ้โชคไล่แล้วมึงอ่ะ
โอ้ยโชคไล่แล้ว
ก็มาอ่อนแท้แท่งดำลงจริง
วางถึงข้าวแล้ว วางถึงข้าวแล้ว
เจ้า ข้าเจ้าสิตกใจอย่าเฮ็ดแหง
อืม ถึงข้าวแล้ว
ฟ้าผมแกะ
แหง
มันตรงไหนวะ
อะไร
สีรถ
สี่ก็ตัว วายใส่ขี้ขี้ขี้
โอ้ มันหนัก
โชคเป็นหก
ขี้ แบบบีบัตรชมพูชุดนึง โอ้โห
ทั่วสุกบ่เว้ย
จ่ายช้าใช่ไหมลูก
ทั่วสุกบ่
โอ้ย
เจ็บ
หนาว หนาวเลย
เอา
มุด
โอ้
กลับขึ้นมาเป็นต่อแล้ว
ไม่ต่อเลย
ว่างั้นคือเป็นร่องอยู่
ลองต่อตัว
นี่ขึ้นมาเป็นนายกแล้ว
อ
กบน้อยนะกบืน้อยนะเขาเสียไว้ที่ไหนกบน้อยคือไหน
ม อืม
ได้ใจคือนะ
อืม
เจ็ดเมตร
ขนมอยู่
น้ำโชค
สามเหลี่ยม
ปลาจางเนี่ย บางนี่ก็บ่สุก บางกัน บางทั่วนี่ก็บ่สุก
อืม
อย่างถูกละ
เฮ็ดบ่เป็นตาแดงให้
ต้องหนึ่ง
โอ้ย
มันต้องหนึ่งจนนั่นเจ้าก้อนเลยตัวเนี่ย
เพิ่น ต้มเป็นผู้เออต้มเหมือนผู้เลย
บ่แม่นเอามาไงใส่ดิบๆเอามาใส่
ได้แท้
บ่สิบหายครับ
เอ๊ะเขา
อืม
สิบหาย
มาจนว่านั่นพวกแห้งคนอ่ะ
เออมาก็มีประโยชน์ต้องหนึ่งเพราะไง
บอก
เอาเรามาต้มไว้ก็ได้ต้มใส่น้ำไว้เลยเมื่อคืนน่ะ
อืมต้มเลยเขาต้องต้มเลยต้องหนึ่งต้องต้มเลย
อืมมันผูกเลย
มากับหนึ่งตัว
ฟ้าโถ ได้หายหมดเลย
ได้ได้
ไป
เห็นป่ะเห็นสายมันผูกหมดมาแตกหมดมา
อืม
ของลูกเจ็ดลูกของลูกเจ็ดปะ
แล้วมันมันนอกความห้อนเนี่ย
มันต้องต้มให้เปื่อยพุ่นนะต้มให้เปื่อยซะก่อนค่อยเอามาใส่
มันนอกความห้อนเนี่ยมัน
เอาตั้งไว้แม็กมันนั่งอยู่ละ
มันจะเข้าจุเละ
อืม
นึ่งกันเลย
อันนี้หนึ่งกัน
ได้ไม่หูอยู่
โอ้ก็ได้เบิด
สรุปแล้วภาพรวมไม่ได้แตก
เออกินได้คือเก่าอันเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวตัวนี้ไปเลยเด้เตาแบบเนี้ย
โอ้ย
อ่าบอกลูกเลยไหมจะบอกเป็นนั่นเลยไหม
มันมันเป็นหมูนะ
อืมกินได้คือเก่านะ
เรามาเปลี่ยนก็ลูกนึงมันหนักนะ
บอบอตีตี
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อันขาวนะ
ตีกว่า
ลูกนี้ละลูกนี้ละงามละ
เป็นแตก
ลูกนี้เขาบ่มักมันมันจูบ
ความกลัวหลายกลัวพวก
เก้าเมตรนะจ๊ะ
สองนะ
น้ำโซ่
จักน้ำปนจักน้ำมันเงี้ยคนใส่ไปซอยกะทิ
โคตรหนักเลย
ต้มนึงว่า
แง่เนี่ย
ข่อยเฮ็ดข้าวหลามเนี่ยข่อยเอาบักตัวเอาบักกัน เอาไอ้หยังใส่เนี่ยข่อยไปต้มให้มันเปื่อย
เจ็บ
ก็เผือกมันต้มกับเผือกอ่ะ
ซะก่อนข่อยค่อยมาใส่อืม
มันต้มเหมือน
อ่า
ต้มให้มันเปื่อยก่อน
ทุกอย่างต้มหมด
พ่อสีบ้านกับพ่อกระสูเลยเนาะ
ต้ม ต้มห้าไฟเหรอ
บักข้าวพอข้าวโพดมันต้มใส่น้ำกัน
อืม
ไม่
ต้มแล้วก็ข้าวให้กรอบ
เบิดแล้ว
ผมเฮ็ดนั่นนะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดข้าวหลามนะเฮ็ดข้าวหลามกินต้มผมต้มซะก่อนต้มหมดซุอย่างซะก่อน
เอาไหมเอาไหม
เอากระซิบว่าเอาว่ามาก่อนแล้วจะมาหนึ่ง
มามันบ่มีประโยชน์คือเก่ามามันก็มาก็แข็งคือเก่ามาก็นี่เก่า
มามาอยู่ มาทำต้ม
เอาลูกนี้มันหนัก
แต่ถ้าเราต้มมันอ่อนมันเละไปเด้พ่อใหญ่บักถั่วบักอันนี้นะแม่นบ่ล่ะ
ผู้ผู้
ตัวตัวพวกตัวดับตัวอย่างนี้
แม่นครับถั่วดำถั่วแดงมันต้มมันมันเละไปแล้วเด้มันกินง่ายเด้บัดนี้
โอ้ยสั่นสั่นกันเนี่ย
อันนี้นี่มันยังแข็งแข็งมันๆอยู่จักเคือมจักสุกอยู่เนี่ยเขาเอิ้นน่ะ
เต็มเต็มอยู่พ่อ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
ดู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 กระดาน
ส่วนส่วนเปลือกนอกกรอบข้างในนะกรอบกรอบกรอบเลยหนึ่ง
ดูหีครูดูกระดานเต็มนะครับ
ก็ถือแล้ว
เตือนรอดหลังเด้อไอ้คนลูกกูว่าแล้วกูรู้เกือบหมด้เลย
โอ ย โลกนี้แก้ได้ดิ
ย่นขึ้นเกือบบ่ถือกูน่ะ
สุดยอด
ทุกอย่างก็มีวิธีทำของมันล่ะ
ไม่หรอกเกิดมัน
งูนะบ่นะ
เปิดเรื่องสอนมันเนาะ
นี่
มันบ่ละตอดเทละตีเทละตีอยู่
ไอ้เฮ็ดนี่ก็ไปได้โมเมนเนี่ย
เอาเอาเอา
ทำไมก็ได้มันโมเมน
ตอดมันคือแตนนี่แม่
มันมีวิธีของมันมันมีของมัน
บอกตอดไปสิแล้วตัวหลายเลยเนาะ
อืม
อ้าวเห็นครับเห็น
เลยเฮ็ดแปะแปะอยู่คือแตนนี่แม่
อืม
มันเลยบ่ตอดคือตอแม่
เออ
เห็ดหนักบ่ได้เลย
เป็นหนังแล้วผมเดียว
มันเห็ดหนักบ่ได้
อย่าไปเฮ็ดของเพิ่นน่ะ
ข้างหลังปัดพายุข้างหลังอ่ะปัดพายุฮอริเคนน่ะผมแม่นผมไปนี่ไผ่นะไปแบบ แต่เราเจอไม่ไม่
มา
ไม่ไม่ได้ทราบบ่ใกล้งูคน
อ่อนเดินเพียงนาเลยวะ
อืม
แซมสิไผ่จะไม่ได้ทราบบ่ใกล้งูเลย
อืมอืม
จูจอกบอกแค่เปลี่ยน
มันมัน เลยเนี่ย
อืม แน่บ่ล่ะ
เนี่ยเอา
โชคตกได้จักเม็ดเออตกได้สองเม็ดก็ตกยอมพุ่น
เห็นเสือ เห็นเสือกัน อืม
เรื่องของพูดเลย
ถือได้อยู่หลังนะ
เดี๋ยวกว้างให้พอแห้งแล้วนะ
ฟองฟองเอาจัดไป
บักหน้าหมาแล้วไว้จ้า
ถ้ากินทั้งนี้ตายเด้อนะ
โอ้ยผมบ่ย่านหรอก
ไหลแล้ว น้ำโล
มึงเสกบักเขียวนะมันลงหู้แล้วนะ
เดี๋ยวกว้างห่วยแล้วนะ
เดี๋ยวลงครับ
มันดิตายกับงั้นละตายกับงั้นละ
นี่หัว
นี่ไปลง
เสกบักเขียวน่ะมันตกหู้ตอนนั้นน่ะ
เมียน
ลงหูตั้งแล้ว
เห็นไหมดี
แม่นบ่ล่ะ
ไม่ได้
โอ้
มีเสีย
อัดเข้าไปดัง
อันนี้เสียบบักลำเงินชมพู่นี่ง่ายๆ
เก้าเม็ดโชค
อะไร เอาพุ่งมาไง เตะคนเดียวเตะคนเดียวเตะ
เป็นบ้าวะไม่
เจ้าเจ้าอยู่แถวน้ำบ่
แล้วเตะ เอาด้วย ไม่มาหรอกร้อน โอ้ยสูงอย่างนี้
บ่
เด้งมาลูกเด้งมาเด้งมาเด้งมาอย่าอายอย่าอายเด้งมาหน่อยเอ
ใช่จังซี่นี่ผ่านเนี่ย
เนี่ยซื้อๆไว้หั่นนะ
อ
เออจอว่ะหูเนี่ยจริงอ่ะหน้าบ้านนะเนี่ย
เมาว่ะ
ไหน
อืม
เขาว่าจอซะบ่เนี่ย
เนี่ย
โอ้มึงโตถอดถอด
โอ้ยบ้านว่าจอวะนี่
เยอะแล้วกันเนี่ย
ผิดเหลี่ยม
โซกนำใจมึงเรียบร้อยมึงอ่ะ
ย่านมันแลนไปแล้วมันได้กินเกี๊ยว
โอ้ยมันแล่นมาอยู่ไหนกันซ้อได้น่ะ
บอก
โอ้
เดี๋ยว
ย
เอาไหม
แสดง
อีกแล้ว
เอาไหม
ว่าแสดงว่าเราต้องตี
อีกแล้วอีกแล้วเราขออีกแล้วขออีกแล้ว
เออบังคับเด้
จบแค่ลงก็ได้ไหนก็ได้คิวนะ
บังคับเด้
บอกแค่ว่าจบ
เบียดบังคับเนาะเฮ็ดแฮงบ่ได้
ไปก็ได้เออ
ได้ได้คือเอา
คุณนะตีขาวเขาซิ่งสนุกกูซับกูเห็นอยู่
ลงลงลง
สวยจ้างคือเขา
ยังลูกกล้าโซก
ฮะ
สุดๆลงแล้ว
เอ
ยัง้ไงก็ลงมันหนามันแน่น
ย เกือบแล้ว
มันแน่น มันแน่นวางสนุกไปเลย
เด้งจะเตะหยัง
เป็นไง
เขาอยู่ดีพด
โอ้ซอกคออยู่ปะ
อุ้ยเราที่มึงเนาะอีต้องถือเมื่อกี้นะมือเตรียมมึงนะ
เติม
แล้วสองใบแจกขึ้นเนาะ
ร้องหื่น
เออ
เออมันหนาเนียนมันเนียนนะ
อีมือกูบังก่อน
เต็ม
เฮ้ยให้อย่างพี่
เต็มเลยไอ้เต็มเลย
มีดลำเลย
เออ
ใส่สากเลยเด้อ
เออเมื่อเห็นเงินก้อนล่ะ
เกิน
ต่อสองต่อสองบ่โดน
บ่ฮอด บ่ฮอดถอย
อย่าไปบอกกัน
เอ๊ะ
โอ้ยโคตรว่ะ
อย่าบอกกันอย่าบอกกัน
บ่ฮอดที่เรียกไก่ปุด
หามเลย
อย่าบอกกันนี่
มาเพีย ถอยขึ้นไปหน่อยนึงตัวนั้นน่ะ
พอกันนี้นี่ได้กี่เสียก่อนไปตรงนี้นี่
บักโชคไปอีกแล้วเต็มนำโชคสอง
ขึ้น บอกสารคามมึงว่ะ ต้นทุนหมดไปแล้วครับผมมันเป็นที่เนี่ย
ช้อน สิบสองเมตรละ
มันจบแล้วจอยมันจบแล้วเข้าใจป่ะที่นอนนุ่มน่ะมันจบไปตัดเห็นป่ะมันไม่ใช่เลยจอดมันจบแล้วแฟง
บิ๊กโล
สาม
ไม่ใช่ดีกว่า
เออ
โอ้ยเขาดังสำหาอยู่
มันจบแล้วจอด
หยุดต่อ
มวยมวยสู้ไม่กันมันก็จะเสียหรอ
จะตาเนี่ย
ใครอ่ะ
แล้วบางนั้นเป็นสายว่าคือมิดเนี่ย
มวยสู้ไม่กันมันจะเสีย
เอ๊ะ
เพื่อนข่อยน่ะ
ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่
เวลาถึงวันนะครับก็
จอแล้วจอแล้ว
น้อยเลยเด้น้อยเลยเด้
ประธานต้องถือว่าเสา
พอกับน้อยเลยพอกันได้
น้อยนี่
โอ้ย
ปากงูเขาเอิ้นปากงู
น้อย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 คือเตาไง
พอกับน้อยเลยพออ่ะก็พอต้องเบิ่งดอก
เอาเลย
เห็นละเห็นละบอกไว้ละแม็กเบิ่งเรื่องเป็นไงแม็ก
โอ้หมดโต๊ะเลย
เลี้ยงบ่
อืม
เราไปสองโมงอ้าวดูเลยขนาด
โอ้ยฝนอะ
สิเฮ็ดยามใดเท่าได้แม็กคันนี้เฮ็ดว่ะ
เบิ่งอากาศนี่
โอ้ เจ๊ไปสองโมงเลยเดี๋ยวเขาดูเลย
ฮ้อนหลาย
อาจจะก็หรอวะ
กินเนื้อกินมันอยู่มวน
มันลงเลย
ถ้ากินมันอยู่มวนแล้วมันต้องกินดอกเหล้านะ โหดเลย
พ่อใหญ่จะบังอุ้ย
โอ
แก้มนะ
้
แรงสองเตะ
บ่ได้เห็นลูกแล่นไป
ตาย
เดี๋ยวกูซื้อเท่ากันเบา
เห็นอยู่
ตาย
สนะ
โอ้
ตายตาย
ขายขายของสนะ
ยอันนั้นจน
ตาย
เห็นจังไดเห็นนี่พ่อใหญ่ได้ยืนเทะเลออยู่แล้ว
บอกเยอะละ ก็ยำนะครับก็ยำหนักเนี่ย
กินอยู่นั่น
เอ๊ะ
ลงลง
เห็นยืนเทะเลออยู่เนี่ย
กินกินอยู่หันนอนอยู่หันนอนได้แบบนี้ตื่น
อืม
ไปใส่
ขึ้นมากินอีก
โอ้ยคนเดียวมัน
ก็เห็นแต่คนเห็นแต่หลังเทะเลอบังเทะเลออยู่แล้ว
ใน ในงานดีที่นอกหน้านอกเรื่องนะนอก
นี่ไปใส่เนาะ แล้วถ้า
เบิร์ดภาพแล้วคนแบบนั้น
ถ้าถ้ายับไปหานั่นป้าป้า
ได้แล้ว
ยับไปหาขอบนั้นเริ่มจะบ่บังแล้วเนาะ
บ่บ่บ่ผ่านได้มัน
ครับ ยับมาหาขอบนี่ครับขอบนี่แต่กันที่เหลือ
เออเขาเบิดสภาพ
ไป
ไปพุ่นได้เบิด
ผมที่สองว่ะ
รถของเบิดสภาพอ่ะคนบ่ไหว
ถ้าไปนอนกินเอาเลยอะเดี๋ยว
สามสิบสามสิบสาม
เอาที่ของบ่ไหวบูเบาขายของกินนะ
เนี่ยร้อยหนึ่งก็ได้วันนี้
กินว่าคือบ้านครอบครัว
เรากินไปก็
โอ้
โลง
จะพันป่า
เกิน
โอ้
อย่าง
โอ้ยมันดังโป๊ก
โทษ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 
อ่ะก็ข้างผมมาข้างสาม
เลยเนาะ
คือลงยากแค่บอกเก่า
เดี๋ยว
ข้างสาม
เชิญเชิญ
ถ้าอยากไข่ละบอกนะบ้านขาดไข่บอก
เจ็บปวดแย่มัน
แก้สนุก
บ้านใคร ขาดไข่บอกเลยเด้
ใต้ใต้ใต้โอ้ยเกือบ
อ ขาดให้
เกือบไม่เห็นมันสนุกเลย
ฮะ
เห็นว่าไหนเป็นเจ้าว่า
เห็นแล้วเนาะ
ใส่แล้วบ่
ไม่เห็นนี่เลย
ใส่แล้วบ่ใครน่ะ
บ่ละ
ไอ้ไข่
เทรถยัง
มันธรรมดาว่ามันเสียนะ
อ่าจังหน่อยก่อน
บ้านใครขาดไข่บอกเด้อ
ไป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 บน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 
ครับ
ว้ายรอดนำโชคแล้ว
ตีมือไว้จึ๊บ
รอดนำโชคแล้ว
เออเออ
ได้ชุดมั้ยเนี่ย
เสียบบิ๊กเสียบเอาแท้นะ
โอ้ยเสียบเสียบเข้าไป จะไปถึงตัวไหมถึงบวกทั้ง
ไม่เสีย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 ก็ใส่หัว
เสียบ อืมอย่าไป
ผมจะบอกกล้าเสีย
โอ้ประกาศบุเสียบเนี่ยพาฟ้ามารุ่นเนี่ยเสียฟรีเนาะ
การก่อนนะ
โอ้โหเอามันจึงไว้กว่า
เออบ่
จึงขาที่เข้าหลังช่องโลก
เรื่องน้ำมันลงไปหาปลาโลก็ปล่อยวะ
ลืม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 
เดี๋ยวหาเงินมาจ่ายคนก่อนนะขั้นแรกเนี่ยมันคุย มือหนึ่งขอแบ่งกินทั้งนี้โอ้สันดานเนี่ยเขาจะซาบัตมือหนึ่งได้อันเดือดสายแทง
โอ้ยมันยากแล้วปล่อยนะปล่อยนะ
เออ
ระดับก็เขาตีนนี่เจ๊งมือ
เก่งมึงสิ
พลาดเลยดิพลาดเลยดิ พลาดเยอะเดี๋ยวมันมีหู
เออวันนี้สามสิบบาทเดี๋ยวมันเนี่ย
หูหูแล้วไปเลย
เกมเมื่อกี้นี้สามสิบบาทเดี๋ยวมันหนีไปแล้วมันเนี่ย
พลาดแนวไหน พลาดแนวไหน
มีสามสิบบาทนะ
เกมนี้ถ้าคืออาจจะเจ๊งเนี่ยเอาเงินก็ได้เนี่ยบ่ไม้เนี่ยเออบ่ไม้เนี่ย
เดี๋ยวหูมัน
พลาดแนวไหน
พันเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
โอ้ย
เงิน
กันบ่
ชัดเจนเลยล่ะ
มันมี มันเอาเงินมาหลายร้อยอยู่กูเห็นแล้ว
บ่บ่ใจนะร้อยก็ได้
เออเห็นมันร้อยสองสามแบงค์คนทีนี้
มีก็ตาย
ถ้าแสนหนึ่งเขาบ่ใจก็จะเป็นคือเก่าตัว
อืม อืม แม่น
มันบ่ใจ
ท่านบ่ให้บ่
มันจะข้างเขา
เออ
จ่าย
ก่อนนะ
นักล่ามือคือเก่าตัว
จวบ เออมันตัวเส้นนี้ไปก่อนใจเย็น
มันมันมันมีบ่ค่าตัวคนน่ะ
มีมี
นี่ซื้อนมลูกคนดี
เออเนี่ยบอกอีก
เออมันลงแล้วเออเอาปีใส่ยาไว้แล้ว
ภาพมันบ่ เรือเหลือโป้ป้าโป้ป้าเรือมันจัดหนักทุกต้นน่ะ
มันลงต่างมาเนี่ย
แอะแอะเลย
เหลือสอง
ว
ตายที่ไหน
เอ
ายเหมือน
ตายที่ไหน
อ
เดิม
บอ
เพิ่มเติมคือ วายเงินก็ได้เดี๋ยวก็ได้
น้ำเงินเดี๋ยวเพิ่มเติมคือน้ำเงินแล้ว
เออ
อะไรก็ได้
ไม่ลงไกลเลย
ตรงเนี้ย กี่เครื่องไปเหมือนกันได้เนาะ
โอ้ลงกันดี
ปล่อยขาวลงล่าง
เออพอแล้ว
ปล่อยขาไป
โอ้ย
โอ
ทิมนะ
้ย
เดี๋ยวสาม
เอาสู้ได้อยู่สู้ได้
ลง
หา
อยู่หูนี่
เห็นหนัง
เถอะเสียบเพียเลยไปไงเสียบลงเพียลงเพียเฮา
สาม
เสียบระวังถือทีนี้
เสียบเลยบ่ตาย
ระวังถือ
บ่ตายบ่ตายกดสกรูไว้เออ
มันถือขอนไม้ดื้อ
ดังโป๊กเลยบัดเนี่ยฟังเสียง
คุณคุยแบบ คุณลุยปั๊บมี
เตะคุมออกมา
ออกแบบ
เอ้ยอยู่หันละ
ไป
เออ ดี
อย่างเงี้ยนำโซ่บดมึง
ทำดีทำดีมีรางวัล
เออรางวัลเอาขาวไปจิ้ม
ตาย
มีรางวัลแก่
ลงหัว
เตรียมใบไว้เด้อจะแม่จะเปิดกับพี่หัว
ไง
คนอ่อนไหวอ้า
กูว่าแล้วเออใคร
อย่าล้วนนี้ผมเป็น
ตีเครื่องไปอยู่ที่เรียบร้อย
เออหมดวันแล้วมันสิ้นหมูติดมันนะ
อย่าล้วนอย่าล้วนต้มบ่ต้มบ่อย่าล้วนอย่าล้วน
สิ้นหมูติดมันจะล้วนเนี่ย้
โอ เอา ดวงดีดวงดีแอดดวงดี
เข้าบาสิ้นหมูติดมันเจ้าก็ล้วนมึงตัว
ว้าเรียบร้อยดี
เจ็ดบาทนะ
ยับมาเนี่ยทะลุแน่
กดไว้กดไว้กินเหลืองกินดำให้มันบังบักให้บักขาวบังบักกัน
เอ้ยขาว
ชมพู่ไว้เด้อหน่วยนั่นน่ะ
บังอยู่อิสลาม
กดเบาๆป๊อก
บังอิสลามนะเนี่ย
อู้ยไปแทงอย่างบางพูน
จะไปบังเรื่องอย่าง สับสไตล์เจ้านะ
อีกหลายแท้ว่าสิปอกว่าสั่น
อีกก็เรียกกระโดด
ป๊อกก็ไปแทงบางหลายพูน
ไหนว่าเข้าแล้ว
อืม
น้ำสองสามลิตรแล้ว
ตัดสินแท้
เสร็จ
ดำอยู่แล้วอืม
อีกหลายคน
เออจิกบอกบางก็ออก
ว่ามีผิดเรียกอยู่
บาง
สาม
นั่น
เดี๋ยวมันหนานะเดี๋ยวมันเกือบเต็มใบหัวน้องกินเนาะ
สามตัวสองตัวน่ะ
ต้องซ่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกือบเต็มใบมัน
ผิดเรียกอยู่ผิดดังคือผิดเรียก
อืม
ผิดทั้งพูด
เดี๋ยว
เขาเข้าไปขึ้นละดึงแล้ว
เกือบเต็มใบเพิ่น
ไม่ผิด คะแนนถ้าตั้งโทษด่ารีบหล่นเนาะ
บ้าน
ทำไมล่ะ
ปล่อยไปนะบ่ได้เลย
มันถึกมันถึก
บ้านข่าว
ทุกคู่ตัวน่ะยี่นะ มันผิดเรียมไป
กลับบ้านก่อน
โอ้โหนี่คือ
ตู้ไม่ให้ตู้ไม่ให้
ปะโถ
เหลี่ยมเหลี่ยม
โอ้ยกันดีโพด
กันดีพูดว่า
ฝีมือฝีมือทำได้เดินได้
เอิ่ม
เรียบร้อยดี
โอ้ยเสียแล้ว
เงีย
เฮ้ยเฮ้ย
เบ็ด
เงียเจ้า
เฮ้ย โอ้มีออกมีเลย
เดี๋ยวมึงตายเนาะ
กระซังตายคือเขา
เกือบเน่าเนาะ
ข้าบุรุษที่ตายอะไรก็
เน่า
บ่รอดนี่ก็บ่รอดเนี่ยกินซอกแล้วเนี่ย
มีก็ลืมเลย
กินน้ำเงินแล้วเนี่ย
เน่าเนาะ
กินซอกกินน้ำเงินแล้วเนี่ยโอ้เนี่ย
เอาใบทองไว้รองน้ำตา
สีส้ม ให้น้องสบาย
บ่รอดกินซอกกินน้ำเงินแล้วเนี่ย
ไม่รอดอยู่แล้วรอดได้ไง
อย่ากวนกันอย่างงอแง
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินง่ายที่สุด
ไม่ใช่มองห่างอ่ะ มันมองทีนะ
กลายเป็นโดนัทเราเล็ก
โอ้ย
ว้า
ปาดอ่อนดอยลูกเนี่ย
ดอยย่านขาวร้อนดอยพูด
อุ้ย ฟาดดังของคุณอ่ะ
เล็ก
อะไรโชคดีลูก
โดนัทเอียงวัง
อืม
ลงกลางมาลงกลางมาได้เขียวได้ซอกลงนี่มา
หุดหุดนะ
บ่ตายดอกน้อยนั่นน่ะ
ตีน้ำ ไปเนี่ย
ปล่อยมาเลย
เล็ก
บ่ตายบ่บ่ตายบ่
อึบอับอึบอับ
อืม
ครับ
เท้าพี่
กันดีกันดี เต็มปีแล้วเนี่ย
ใช่แล้วเท้าพี่
เจ็ดฟรี
จะเพื่อแทนไหนสี
เอาแบบบ่ถือแบบบักโซกพุ่นละ
ไม่บ้าบ้านั่นดูจริงเนาะ
โดน
ตาเซเล็กเจอ
เนี่ย
จ้า
โอ้ลุงนี่บริเรื่องเดียวว้ายขาดกินรอบแม่ง
ตาเซดู ไอ้
ไอ้มันโลด
ดูนี่
ไม่ได้ไปแอร์นะ
เล่นน้ำไปเล่นน้ำ
ลูกเอะเอะ
ทันดี
ฮ้อนเลยแบบนี้
ถามนะไอ้แพ้
ลูกเอะเอะลูกเอะเอะ
ตาเซ เล็กอยากเล่นสนุก
ไม่ได้ไม่ได้ลูกผู้ใหญ่เล่นอยู่
เออ
ให้ให้ให้
โอ้ยก็ยังว่าบ่ได้ พุ่นน่ะ มันสิมาแห่ๆอยู่ โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ให้ให้อยู่ดิ
ใส่เสื้อกันกระสุนก็ได้ไป
โอ้
โอ้แต่เสือ
โอ้โห
ตักมาแล้วเว้ย
นี่
มึงลงมาไปแม็กช่วยกูไปแม็ก
เฮ้ยพายเรือแบบเด้อมันเด้อระวังเด้อมันเนี่ย
ช่วยกูเลย
เดี๋ยวดึงกันมาแล้ว
ตกกระบังเด้อ
สอง
ดีบ่
อืม
ว่า
ตัวดีเลย
ได้ใส่เสื้อกันสอนละ
เดี๋ยว
เดินมา
ไปไปไป
รอเป้าเลย
ถึงเวลาเสียบเลยนึงมาเนี่ยเดินหน้าพายอยู่เสียบเลยนึงมาเนี่ย
กันกระสุนไม่แลกกันรอบเป้าเลย
เดินดิ ไอ้แผล
ไปแล้ว
เอ
ถึงระเบิด
อนั่นละกันกระสุน
เอ้ยกันกระสุนกลัว
ถึงระเบิด
แสดงว่าการระเบิดไว้เถอะพี่
ไม่ได้ถึงระเบิดเกี่ยวกับระเบิด
โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด
แต่สแก๊กมาเลยแต่ว่า
โอ้เขาปูพรมมา
ยิงบ่เข้าแล้วได้ใส่เสื้อ
ลบประทันเลย
เออเกี่ยวกับระเบิดเร็ว
เขาปูพรมมา
ใครที่แรกใส่มาใส่ยามนี่ต่อระเบิดลง
พร้อมจกเงินยัง
ก็ใส่ เออ
จกกับแป้ง
เจ็ดพันเจ็ดพัน
เออ
นอนเว้น
สาม สาวเต็มเลย
สามสิบเลยกันใน
ไปยังมันนวดมือจะบาดปะเนี่ย
อ๋อ
มันนวดมือจะบาดปะเนี่ย
สามสิบไม่ดี ห้าเลย
มาสอนบอกว่ามือไปเนี่ยเรื่องสอน
นวดวะ
อ่าลงมือไปเนี่ย
จะเกมสองเกมแน่เนี่ย มีอยู่บ่มี
มีแล้วเงิน้
เฮ ย
บ้านพระบาทมีบ่
ขาวขึ้นหู
พี่ เอาเงินมา
อยู่นี่ก็บ่มีบ่
พออยากหาทิปด้วยนี่นะ
บ่แล้วอยู่ที่ไพ่อยู่เลย
มีแต่ไพ่วะ
โอ
เออ้
ยนี่ขาวมากินได้ทุกวันนะ
ไพ่ไม่พึ่งรีดเลย
มีกับผมตกบ่ตั้งใจให้
ตามนั้นล่ะก็ซั่นนะ
หนีแบบบ่พอใจนะ
นึกว่ามีหมองซั่นดอก
ไปไปโซก
หนีคือคนกี่ข้างหนีนี่นะ
เดินเดินเดินโซกเด้ออ่ะลูก
พุ่นแล้วบ้านเจ๊อะพุ่นแล้ว
พรข้ามจ้า
เนี่ยมันน้องเนี่ย
บ้านเจ๊อะพุ่นแล้วมองอ่ะ
โอ้ยให้แหละ
เจ๊อะดอกขนุนมันตัว
การขึ้นแหลมไว้แท่ง
มี
เราเป็นมาแล้วอย่างนี้
สนุกมือแหลม
เจ้าขึ้นไปแล้วซั่นบ่
เออเราเรามีเนาะ
ป้ากันอมหัวซอกไว้หลาย
โอ้หนาละ
มันจริงนะ
โอ้ยอ่อนเลย
ไปอยู่บ้านแถวเขาเนี่ยยังบ่ผ่านนี่ไปหาเป็นไก่
เออแม่นละ
มีใจกะ
แม่นนั่นล่ะ
ป๊าด
เป็นไดล่ะ
อืม
ว่าแต่แทงไฮโลเป็นบ่สนุกก็บ่ธรรมดาหั่นน่ะ
รับรับ แล้ว
ได้ดี
ยิบมับพุ่นแหล้ว
มันยังบ่ถึง
เบิ่งไว้นี่ซะก่อนเนี่ยเห็นบ่นั่นน่ะ
เกิน
เดี๋ยว ทำระเบิดอีกแล้ว
โอ้ย
ยิงย่องยิงเอาดิเพื่อนน่ะ
ยิงยอกยังเฮ็ดไปทั่วบัดนี้
ก่อน
เขายิงบ่คือบ่เข้าเด้อาจจะเจ้าของ
ขาว
ทำระเบิดอีกแล้ว
เตะดำ
บ่ต้องให้แทงนะบ่ต้องให้แทงยากนะเดี๋ยวแทงให้
จะล่อซื้ออะไรวะ
โอ้ย
เอ้ยเอาตกตัวเบิดอยู่กันกับมันนะ
ไอ้สิกิดแมวนี่
มานี่
เฮ้ยมีตัวเล็ก
แทงเหลี่ยม
อันเดีย
บวกอีกสอง
อันเดีย ไปยเวียนบ่ต้องเอาอีหยังนะทะเบียนรถ
บวกอีกสองไว้ไว้ก่อนเออ
มึงมองอยู่บัดนี้โอ้ยก็บ่เหลือแล้วเนาะ
เงา อีก
สาม
น้ำสักแก้วเร็ว
จบจบ
เอออย่าป้าเอื้อนมาบอกนั่นนะ
อย่าฟ้าวหิวน้ำก็ได้อย่าฟ้าวหิวเฮ็ดซะก่อนไก่หูบ่เนาะ
โอ้ยมันก็แย่โอ
เอาไปคืนเขาแล้วพุ่น้
ยยิงค่อยๆก็ได
ดี
พี่คอยกันด้วยยิงไปยิงไปไม่ไม่ได้ละ
้ ยิงพอมันถึงลูกมัน
แข็งหลายโอ้ย
เออ
ก็ลงแล้ว
ไม่ได้ละ
เออ
ไม่ได้เลยละหนึ่ง
ก็ไก่เห็นตัวมันนี่ตัว
ไก่ก็ลงคือเก่านะ
ไก่เข้ามา โอ้
อันไหนล่ะ
เอาเป๊ะ
ไหน
ไก่ก็ลงคือเก่านะ
โอ้เข้ามันฟาดเลยว่ะ
ห้าเมตร
เสียบเสียบ
อ้าวมันถึงลูกยังไงวะ
วันนี้เดินสายกันผู้น้อยกันนะวะ
ว้าย เฮ้ย
โอ
โอ้
จุดเนี่ย
ย สั่งเลยเด้อสั่งเลยเด้อแก้วเลย
้ สองโอ้คลิปพอยิเบียดเฮ็ดสอง
มันอย่าเฝ้าสั่งมันเสียหิงมันเสียหิงอย่าเฝ้าเฮ็ด
คลิปเลยวะ
มันคุยโดนแผลนี่แล้วเสียหิง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แทงน้ำเด้อเอา แค่เกมรักษาบัตรไหมแทงหลายเกมว่ะ
วันนี้เบียดเฮ็ดสองคลิปเลยวะ
บ่บ่บ่